สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ เป็นวันที่อากาศไม่หนาวนะคะ อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบ เจ็ดสิบเท่าไหร่มันจำไม่ได้วะ เหมาะแก่การเริ่มกวาดใบไม้นะคะ ถ้าใครสนใจว่าปกติแล้วเนี่ย กวาดใบไม้ แล้วป้าโอ๊ตเอาไปทำอะไรยังไงนะ วันนี้คุณจะไม่เห็นภาพทั้งหมด แต่ป้าจะพูดให้ฟัง คุณไปดูวิดีโอปีเก่าๆได้ รู้สึกว่าป้าจะมีอยู่ประมาณ เจ็ดแปด คลิปเท่านั้นแหละ ไม่ได้ ไม่ได้ทำทุกปีอะนะ แต่ว่ามันมีทำเอาไว้เป็นแบบ เป็นแบบเร็วๆ วิดีโอเร็วๆ คุณสามารถที่จะดูได้ว่าโบทำยังไงนะคะ โดยทั่วไปแล้วเนี่ย ทางเมืองเขาจะมีรถมาเก็บ เราก็จะกวาดแล้วก็ไปวางไว้ที่ฟุตบาทนะคะ ที่ขอบถนน แล้วเขาก็จะมีรถมาดูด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  คุณไปดูวิดีโอเก่าๆได้ ปีเก่าๆได้นะคะ ในฤดูใบไม้ร่วงเนี่ยแหละ เพราะว่าทำเอาไว้ให้คุณเห็น ทั้งกวาดทั้งลากถังเอาใบไม้เท แล้วแม้กระทั่งว่ารถที่มาเก็บใบไม้หน้าตาเป็นยังไงนะคะ จริงๆแล้วป้าโอ๊ตก็ไม่ได้ขยันนะนะ ป้าโอ๊ตขี้เกียจขี้เกียจ แต่ว่าป้าโอ๊ตจะต้องสวมวิญญาณขยัน เพราะว่าป้าโอ๊ตเนี่ยมีหน้าที่ดูแลบ้านนะคะ มิสเตอร์ไม่เคยบอกนะว่าให้ป้าโอ๊ตทำอะไรอ่ะ ป้าโอ๊ตทำเองทั้งนั้นแหละ เป็นผู้อาศัยที่ดีมากไง เราต้องดูแลรักษาบ้านให้กับเจ้าของบ้าน ไม่เช่นนั้นแล้ว เขาอาจจะเฉดหัวเราออกจากบ้านนะคะ <laughs> วันนี้นะคะ สิ่งที่โบ๊ทเตรียมมาก็คือถังใส่ใบไม้นะคะ เจ้าถังเนี้ยเป็นถังที่ใส่พวกใบไม้ใบหญ้าเศษกิ่งไม้เป็นเขาเรียกเป็นขยะสวนนะคะ แล้วจะมีรถมารับทุกวันพุธ แต่ว่าเมื่อตอนนี้เขายังไม่เริ่มรับใบไม้ยังไม่เริ่มมาดูดดูดเงี้ยโบ๊ทก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะเริ่มวันที่เท่าไหร่แน่นะ เพราะว่าโบ๊ทยังไม่ได้เช็คที่เว็บไซต์ แต่โบ๊ทเช็คไปครั้งหนึ่งแล้วเนี่ยเขายังไม่เริ่มนะ โบ๊ทก็เลยจะเอาใส่ไว้ในถังแล้วก็วันพุธให้คนมาเก็บ ให้รถมาเก็บไปก่อนนะนะ แล้วหลังจากนั้นถ้ามันใส่ไม่พอก็จะไปกองกองไว้ที่ขอบถนนนั่นแหละ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยลมมันแรงก็น่าจะปลิวไปบ้านคนอื่นเขาอะนะ อุปกรณ์ที่ใช้ก็คือถุงมือนี่นะคะ ถุงมือดูกันใกล้ๆ ไม่ใส่ไม่ได้เลยนะ เพราะจากประสบการณ์ปีแรกที่โบ๊ทกวาดใบไม้นะ ปอนบอกมิเตอร์ไม่เห็นจะต้องใส่เลยอะ่ะ ปรากฏว่ามือพองจ้า โอ้ยเจ็บ เพราะฉะนั้นต้องใส่ถุงมือนะคะ เพราะว่าเรากวาดนานนะ ไม่ไม่ได้แป๊บๆเสร็จนะ แล้วก็คราดนะคะ คราด คราดก็จะมีแบบพลาสติก แล้วก็เป็นแบบอลูมิเนียมโป๊ชอบแบบพลาสติกแบบนี้มากกว่า มันกวาดง่าย แล้วมันก็ไม่ไม่เกี่ยวเอาใบไม้มาติดง่ายเหมือนอลูมิเนียมนะ นั่นแหละ แล้วก็น้ำนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ เกิบนี่เองนะคะ เพราะต้องใส่บูทยาวเอาไว้นะคะ เผื่อว่ามันมีมาลงแมลงหรืออาจจะเจองูน้อยๆ แต่จริงๆจริงๆเมืองที่โป๊อยู่เนี่ยไม่มีงูหรอกนะรัฐที่โป๊อยู่อ่ะ แต่เคยเห็นเหมือนกันมันมีงูเป็นงูสวน คือหมายถึงว่ามันไม่มีงูพิษนะคะ รองเท้าบูทที่ใส่เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นรองเท้าบูทไว้ใส่ตอนฝนตกฤดูฝนนะคะ ก่อนที่ว่าจะเริ่มทำภารกิจกวาดใบไม้วันนี้โบ๊ทจะให้คุณดูเพื่อนบ้านทั้งสองฟากก่อนนะ เพื่อนบ้านโบ๊ทอะสนามเขาเอี่ยมเรียมมากเลย เพราะว่าเขากวาดไปแล้วนะคะ แต่จะไม่บอกว่าเขามีต้นไม้ไม่เยอะแล้วใบไม้บนต้นไม้เขาบ้านหลังนู้นยังไม่ร่วงเท่าไหร่นะ ไม่ใช่หลังติดกับโบ๊ทนะ บ้านหลังติดกับโบ๊ทเนี่ยเขาเคยมีต้นไม้อยู่ตรงบ้านน้อยอะเขาตัดต้นไม้ออกใบไม้มันก็ร่วงน้อยมันก็จะเป็นใบไม้ที่ปลิวจากบ้านป้าโอ๊ตไปเนี่ยแหละนะต้นใบไม้นิดเดียวคือมันปลิวมาจากบ้านป้าโอ๊ตนี่แหละ สรุปว่าบ้านป้าโอ๊ตอะใบไม้เยอะสุด เพราะว่าบ้านมันมีต้นไม้เยอะสุด แล้วก็ปลิวไปถึงเพื่อนบ้านด้วย แต่ว่าเราไม่ต้องไปตามกวาดเขานะ โอเค ด้านนี้มืดหน่อยโป๊ดเคยถามมิสเตอร์ว่าเราต้องไปตามกวาดใบไม้เราจากบ้านเพื่อนบ้านไหมมิสเตอร์บอกไม่ต้อง เพราะว่านึกว่าเอ้ยก็มันมาจากต้นไม้บ้านเรา เราต้องรับผิดชอบจริงๆไม่ต้องนะคะ เรากวาดแค่บริเวณของเราก็พอแล้ววันนี้เนี่ยก็จะกวาดเป็นครั้งแรกของปีนี้ แล้วก็คงยังมีอีก อีกน่าจะอีกอย่างน้อยสองครั้งอ่ะ เพราะว่ายังมีต้นหน้าบ้านและก็หลังบ้านซึ่งต้องรอมันเปลี่ยนสีก่อนนะคะ นี่นะคะต้นหลังบ้านต้นนี้จะเป็นสีเหลืองนะคะ ใบจะเป็นสีเหลืองส่วนต้นหน้าบ้านโอ๊ตน่ะจะเป็นสีแดงส้ม ส่วนใบไม้ที่มันร่วงมาเกลื่อนก็มาจากไอ้ต้นนี้แหละนี่หมดต้นแล้ว ต้นนี้จะไปก่อนทุกปีเลยนะคะ ร่วงหมดส่วนต้นนี้ก็จะเป็นต้นที่สองนะคะ เอาละค่ะก็จะเริ่มดำเนินภารกิจของโอ๊ตแล้วนะ เฮ้ยเหนื่อย วันนี้นะคะโบก็จะพอเท่านี้ล่ะ หมดแรงหิวข้าวด้วยนะคะ ก็มาดูผลงานที่โบทำนะคะ จะกวาดให้ไม่เหลือเลยสักใบหนึ่งในสนามนี้เป็นไปไม่ได้นะ เพราะว่ายังมีใบที่อยู่บนต้นต้องร่วงลงมาอีกเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวโบพาดูนะ นี่นะคะ อันนี้คือด้านหลังนะคะ นี่ แล้วก็โล่งไปถึงด้านหน้าตรงนี้เลยนะคะ เดินไปดูนะ โบทก็เอาใบไม้ไปกองไว้ที่ ริมทางเดินหน้าบ้านแล้วนะคะ ตรงนู้นเฮ้ยเหนื่อย ถ้าใครสนใจดูนะคะว่าโบทำอะไรยังไงในกระบวนการกวาดใบไม้ทั้งหมดนะคะ ซึ่งไม่ได้ถ่ายให้ดูวันนี้นะคะ คุณไปเช็คดูที่วิดีโอเก่าโบจะใส่ไว้ที่มุมขวามือนะคะ วิดีโอแนะนำนะ ตอนนี้โบขอไปกินข้าวก่อนหิวมากเลยนะคะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บาย